ทำไงอะ นอนไม่ได้แล้วเสียงอะไรเขาจุดเขาขูดอะไรที่พื้น ลองหาดิหาดิ เสียงเขาเจาะอะไรที่พื้นข้างล่าง เอาแล้วสวยแล้วนอนไม่ได้แล้ว ทำไงอะ ทำไง ขึ้นมานอนบนที่นอนนี่มา เร็วๆอ่ะเสียงหายแล้วปลาเขาหยุดขุดแล้ว โอเคนะมานอนนะไม่ต้องตกใจ นอนต่อได้นอนต่อได้โอเคขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมานะอ่ะนอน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  ทำไม หิวข้าว หิวข้าวหรืออยากจะขึ้นมาไม่ให้ขึ้นหรอกแม่ทำกรงขังตัวเองไว้แล้ว ไม่ให้ขึ้นมาหรอกก็ดูดิเนี่ยแค่โผล่มือออกไปก็กัดแล้วอะยิ่งกว่ากรงเสืออีกยิ่งกว่าเสือเนี่ย ฮะ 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 เนี่ยโผล่มือออกไปก็ไม่ได้เลยงับเนี่ยเสือหรือจะเข้เนี่ยแม่งทำอย่างนี้แล้วออกเข้าออกมาไม่ได้เลย พาเพลินแม่เห็นแววนักร้องเสียงทองมาแต่ไกลแล้วเนี่ย ฮะ ทำอะไร อยากเข้ามา อยากเข้ามาเหรอ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เห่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 าเดี๋ยวพาลงไปกินข้าวโอเคโอเคหิวข้าวใช่ไหม นี่มันเพิ่ง 5:30เองแม่ให้กิน6 โมงพาเพลินเพิ่งกินข้าวกลางวันไปตอนบ่ายโมงเองนะ หิวแล้วเหรอหิวแล้วเหรอ เฮ้ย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 เดี๋ยวหัก เดี๋ยวหักลงไป โอเคแค่นี้แค่นี้ก่อนแค่นี้แค่นี้เดี๋ยวหงายท้องเดี๋ยวหงายท้องหงายท้องลงไปแล้วหงายท้องลงไปแล้วลงไปก่อนแค่นั้นแหละ stop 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 ใครทำลายข้าวของใครทำลายข้าวของ น้องตัวใหญ่น้องใส่เสื้อผ้าไม่ได้แล้วนี่แม่โอเอาเสื้อกล้ามแม่โอมาให้ใส่ <laughs> คือคิดดูดิมันใส่เสื้อกล้ามสมัยแม่โอสาวๆได้อ่ะ <laughs> นั่นนะน้องคึก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พาเพลินพาเพลินต้องโดนไม้หรือไง เนี่ยตะกร้าอุตส่าห์เอาหุ้มไว้อุตส่าห์เอาหุ้มไว้อุตส่าห์หุ้มไว้อย่าตบตบตบนี่ตุ๊กตาเล่นไปของอากาศมีตั้งเยอะตั้งแยะ วันก่อนมีคนถามว่าน้องขุดตรงเสาแม่โอตีทำไมคือน้องขุดน้องไม่ได้ขุดไงน้องแทะจนไอ้เขาเรียกว่าอะไรที่หุ้มเสาที่เป็นไม้ข้างล่างอ่ะหลุดออกมาหมดแล้วไงก็ต้องตีสั่งสอนกันเนาะ คือต้องตีต้องอบรมสั่งสอนอ่ะ ไม่งั้นก็คงต้องปล่อยไม่งั้นก็คือแบบ ก็คงแทะไปทั่ว เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจกันนะคะว่าทำไมถึงตีเนาะ อย่าทำกันแบบนั้น เดี๋ยวหัวก็โขกตู้หัวโขกตู้ ดีดไป ดีดไปนะ ดูที่นอนใหม่แม่โอมีแต่รอย <laughs> น้ำลายรอยคราบเลยเต็มไปหมดเลยฝีมือพาเพลินทั้งนั้น ป้าบอกทำใจอย่าบ่น <laughs> อ่ะไปเล่นไปนะ ถ่ายเฉยๆเขาถ่ายตัวเองน่ารักเขาเลยถ่ายสงสัยว่าทำไมถึงจ้องจ้องอยู่นั่นแหละ ตัวเองเล่นไปไม่ต้องเอามาพุ่งชาร์จเขาไม่ต้องมาพุ่งชาร์จเขา เข้าใจป้าเล่นไปนะแม่ไปโทรศัพท์หายายจ๋าก่อนนะ โอ้เมามัน เดี๋ยวก็สะดุดแผ่นยางหัวทิ่ม อ่ะโอเค